นะครับ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตะกี้ได้ขออนุญาตพูดไปก่อนนะฮะในช่วงชั่วโมงแรกนะครับ ในช่วงท้ายชั่วโมงแรกนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะกราบขออนุญาตขอเปิดเป็น คลิปที่ผมเคย Live สดนะครับนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แต่คลิป Live สดนี้ยังไม่เคยออกอากาศสดในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาส์นะครับ แต่ว่ามีการ Live สดของทาง Facebook Live ของผมนะครับ ที่รายการของทางไวยจักรอัสดรธีรยุทธ์นะครับ แล้วก็เคยออกอากาศสดไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดถึง เตี๊ยบในตำนานนะครับ หรือว่าพาสปอร์ตสู่สวรรค์นะครับ ก็นะครับ เพื่อ ที่ที่เสมือนกับเป็นใบเบิกทางช่วยนำดวงวิญญาณไปสู่แดนสวรรค์นะครับ หรือว่าแดนสุขาวดีนะฮะให้กับท่านผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ โดยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะและสามารถเช่าได้ที่ภายในวิหารคลังล่างนะครับ หรือหลุ่ยอิมหยี่นะครับวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารสระบุรีนะครับ ก็อาจจะต้องลองเช็คดูเวลาเปิดปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ราคาเตี๊ยบสมัยก่อนนะครับ ประมาณเอ่อในตอนเด็กๆผมเคยซื้อให้คุณแม่นะครับ แต่ก่อนมีตำนานนะฮะที่ที่ที่คุณคุณย่าเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าจะต้องเป็นลูกสาวนะครับ ซื้อให้กับคุณแม่นะครับ แล้วก็ต้องซื้อในปีมังกรด้วยนะนี่เป็นตำนานที่คุณย่าเคยเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้สามารถซื้อซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับ ซื้อให้กับญาติพี่น้องได้นะครับ หรือว่าอุทิศให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรได้นะครับ ก็ปรึกษาท่านพี่ๆที่ทางหลุ่ยอิมหยี่นะครับ หรือว่าวิหารคลังล่างได้นะครับ ที่วัดพระพุทธบาทนะครับ ราชวรมหาวิหารที่สระบุรีได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาเตี๊ยบน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับนะครับ ก็จะมีในนั้นนะฮะก็จะมีกระบอกคล้ายๆกระบอกสีชมพูนะครับ มีฝาสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับลองเรียนปรึกษาท่านพี่ๆที่อยู่ที่วิหารคลังล่างได้นะครับ ที่หลุ่ยอิมหยี่นะครับ วัดพระพุทธบาทนะครับก็จะมีรายละเอียดนะฮะให้จะมีให้เราเขียนนะฮะมีมีกระดาษแนะนำเลยนะครับ ที่ภายในวิหารคลังล่างนะครับ แล้วก็ให้เราเตรียมยังไงบ้างนะครับ เราอาจจะซื้อล่วงหน้าได้นะครับ แต่สมัยก่อนนี่อ่าอย่างคุณย่าเคยเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณพ่อคุณแม่เคยเล่าให้ผมฟังนะครับ แต่อย่างของของคุณพ่อคุณแม่ผมนะฮะอย่างคุณคุณแม่สมัยก่อนผมเป็นลูกลูกชายนะครับ แต่ผมก็เลยขออนุญาตเป็นซื้อแทนลูกสาวนะครับ ก็ซื้อให้คุณแม่ในในปีมังกรที่ผ่านมาหลายๆปีแล้วนะครับ และทุกๆปีถ้ามีโอกาสไปที่วัดพระพุทธบาทนะครับ ในช่วงตรุษจีนก็จะนำเตี๊ยบนะฮะไปเพื่อสแตมป์นะฮะประทับตานะครับ ที่ภายในวิหารคลังล่างนะฮะหรือหลุ่ยอิมหยี่นะครับ ให้พี่ๆช่วยสแตมป์ให้ นะครับ ก็ประทับตานะครับ ในนั้นก็จะมีคล้ายๆกับเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ แล้วก็มีพัดนะครับ แล้วก็จะมีฮูนะฮะ แล้วก็จะมีเตี๊ยบบุญนะฮะ แล้วก็จะมีซองนะครับ มีอะไรต่างๆนะครับ แต่รายละเอียดต่างๆ เพื่อความมั่นใจและความความชัวร์เลยนะครับ อาจจะต้องเรียนปรึกษาท่านพี่ๆที่ดูแลที่วิหารคลังล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีซองเตี๊ยบ มีเตี๊ยบบุญนะครับ มีฮูไว้ปิดบนหน้าอกนะครับ มีผ้าเช็ดหน้านะครับ มีพัดไว้ใส่ในมือนะครับ อะไรต่างๆ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราต้องเขียนด้วยนะครับ แล้วก็คุณพ่อก็มีโอกาสได้ซื้อเมื่อวันที่สิบ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ก็ อ่าเราซื้อให้กับตัวเราเองก็ได้นะครับ ก็เขียนชื่อเขียนอะไรไว้นะครับนะครับ เหมือนกับเป็นพาสปอร์ตสู่สวรรค์นะครับ ก็มีตำนานมากมายเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้สมัยก่อนคุณย่านะครับ เวลาเดินทางไปที่ อ่าเมืองจีนนะครับ ก็จะซื้อเตี๊ยบไปเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่ามีท่านกัลยาณมิตรนะฮะญาติพี่น้องของคุณย่านะครับ ท่านชอบนะครับ ก็อ่าเพื่อเพื่อเป็นพาสปอร์ตเวลาท่านเสียชีวิตแล้วก็จะใช้พาสปอร์ตนี้นำทางสู่แดนสุขาวดีพุทธเกษตรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยก็ให้คุณย่าช่วยซื้อไปให้นะครับ ก็คุณย่าและสมัยก่อนถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สมัยหลายๆปีก่อนนะครับ สามารถที่จะไปซื้อได้ที่วัดอนงคารามด้วยนะครับนะครับ แต่ตอนนี้ต้องไปซื้อที่วัดพระพุทธบาทอย่างเดียวนะครับ ต้องต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลายสิบปีก่อนนั้นสามารถที่จะไปซื้อได้ที่วัดอนงนะครับ แต่ตอนนี้ต้องไปซื้อที่วัดพระพุทธบาทอย่างเดียวนะครับ สมัยก่อนผมจำได้ในในช่วงที่ผมซื้อให้คุณแม่น่าจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ แต่แต่ณปัจจุบันประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผมซื้อมาแจกญาติๆนะครับ ก็อยู่ที่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ถ้าเราสามารถที่จะนำไปได้ทุกปีนะครับ ไปสแตมป์นะครับ หรือว่าสแตมป์ครั้งเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าบางทีอย่างคุณแม่ก็บอกว่าเออเราเราเวลาเรามีไปไหว้นะฮะเราก็เตรียมไปด้วยนะครับ แล้วก็ให้ท่านพี่ที่อยู่ในวิหารคลังล่างหรือหลุ่ยอิมหยี่นะครับ ช่วยสแตมป์ให้นะครับนะครับ ประทับตาให้นะครับ แล้วก็กราบขอพรท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ ท่านเจ้าพ่อพระกาฬนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆพระองค์ที่ วัด พระพุทธบาทนะครับ ราชวรมหาวิหารนะครับ ที่สระบุรีนะครับรายละเอียดต่างๆ พอดีผมเลยขออนุญาตเปิดเป็นคลิปนะฮะเพราะว่าผมผม ได้มีโอกาสนะฮะและได้รับฟังมาจากคุณปู่คุณย่าช่วยเล่าให้ฟังนะครับ ผมก็เลยขอนอนุญาตนำเรื่องที่ผมพอจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังในรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเกือบสิบสองนาทีนะครับกราบเรียนเชิญรับฟังเลยครับผม
สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์เฮาอีกแล้วนะครับวรายุพัฒน์นะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับ ผู้ผลิตรายการคุยสบายนะครับ สไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะที่ สิบเก้า ตุลาคมนะฮะผมขออนุญาตกราบขอความรู้จากพี่นะฮะในการแบบเขียนเตี๊ยบนะฮะพาสปอร์ตสู่สวรรค์ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ
อันนี้เป็นเป็นชื่อคนที่เราอุทิศให้นะคะ
นะครับ ก็เราสามารถที่จะ ในผ้าผ้าเช็ดหน้านะฮะเราก็เขียนชื่อนะครับ เขียนชื่ออุทิศนะฮะให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นท่านเจ้ากรรมนายเวรก็ได้หรือว่าท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะครับนะครับ แล้วเราก็มาเขียนที่ที่ฮูนะครับ เขียนชื่อนะครับ ท่านเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า
อันอันนี้อันนี้เรียกว่าซองเตี๊ยบ
บุคคลที่ที่เราจะอุทิศ
สองเตียง
อันนี้เรียกว่าซองเตี๊ยบ
ให้นะครับ
ที่เวลา
นะครับ แล้วก็
เวลาเสียแล้วให้เผาไปก่อนนะสมมติเผา
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีการเผาตรงนี้นะฮะ
อันอันอันนี้อันนี้เขียนชื่อคนที่เราอุทิศให้ และอันนี้เป็นชื่อเรานะคะ
นะฮะตรงนี้ก็ เขียนชื่อคนที่อุทิศให้นะครับ
ชื่อเรานี่คือเรา
แล้วก็จะมีชื่อผู้ที่อุส่งส่งให้นะครับ อุทิศให้นะครับ กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมี
อันนี้เตี๊ยบบุญ
เตี๊ยบบุญนะฮะเตี๊ยบบุญนะฮะ ก็จะเขียนนะฮะถ้าเราจะเก็บไว้ก็ต้องข้าพเจ้านะฮะ
อันนี้ชื่อชื่อเฮียนะคะ
นะฮะหรือว่าถ้าเราอุทิศก็ด้านบนนะฮะเอสาหังเนี่ยนะฮะนะฮะเราก็จะมีในมี ผ้าเช็ดหน้านะครับเหมือนกับเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับแล้วก็มีพัดนะครับแล้วก็มีเตี๊ยบเตี๊ยบบุญนะฮะแล้วก็จะมี
อันนี้เราจะเขียนว่าข้าพเจ้าอันนี้ชื่อเฮียนะ
ข้าพเจ้านะฮะขออุทิศให้กับใครนะครับ นะฮะ
อ่า อันนี้ชื่อเรานะ
ครับก็จะมีเขียนว่าเราเป็นใครนะครับขออุทิศให้กับใครนะครับท่านเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
นามสกุลด้วยค่ะแล้วก็ต่อด้วยอุทิศให้นะคะ
นะฮะเราอุทิศให้กับใครนะฮะหรือว่าท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็กราบขอความรู้จากคุณพี่นะฮะ
อุทิศให้
นะครับเขียนชื่อว่าเรานะฮะชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับขออุทิศให้กับใครนะครับ
แล้วตรงนี้เขียนชื่อคนที่เราจะอุทิศให้นายอะไรคะ
ฮะ นะครับด้านบนก็เขียนชื่อเรานะฮะอุทิศให้ใครนะฮะแล้วก็ด้านล่างก็คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะที่เราจะมอบให้นะครับ นะครับก็เขียนชื่อนามสกุลนะฮะถ้าเราไม่รู้วันเดือนปีเกิดจะเป็นอะไรไหมก็อาจจะ ใส่ชื่อนามสกุลก็ได้นะครับนะครับเพราะว่า
วันนี้เลยค่ะเราอุทิศให้วันนี้เลยค่ะวันนี้วันที่สิบเก้าค่ะ
เราอุทิศให้วันไหนนะครับเราก็ลงในวันที่นะขออนุญาตแบบว่าถ่ายห่างนิดนึงนะฮะเพื่อไม่ไม่อยากให้เห็นชื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับนะครับเป็นเพื่อนคุณพ่อนะฮะเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้นะครับนะครับก็เลยให้คุณพ่อช่วยอุทิศให้กับเพื่อนคุณพ่อด้วยนะครับพอดีวันนี้ได้เดินทางมากับสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ค่ะ ตุลาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ตรงกับวันศุกร์ค่ะ สิบเอ็ดค่ะ
อ่าวิหาร
ปีจอค่ะ
คลังล่างแห่งนี้นะครับก็เลย
เวลาตอนนี้สิบสามจุดสองศูนย์ค่ะ
ขออนุญาตทำบุญถวายเตี๊ยบให้กับเพื่อนคุณพ่อนะครับก็
สิบสามจุดสองศูนย์น
เราก็จะด้านด้านบนก็จะเขียนว่าชื่อนะครับเราเป็นผู้อุทิศให้กับใครนะครับแล้วก็เวลาวันที่เท่าไหร่นะครับเวลาเท่าไหร่นะครับที่วัดพระพุทธบาทนะครับที่สระบุรีแห่งนี้นะครับก็มากราบขอพรนะครับและเดี๋ยวจะให้คุณพี่เขาช่วยเผาให้นะครับนะครับ
ณวัดพระพุทธบาทค่ะ ตรงนี้
นะครับก็จะมีพัดนะครับมีมี มีผ้าเช็ดหน้านะครับแล้วมี มีผ้ายันต่างๆนะครับ นะครับเพื่อส่งให้อุทิศให้กับนะฮะเหมือนกับเป็นพาสปอร์ตสู่สวรรค์ให้กับเพื่อนคุณพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเย็นนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับประมาณ
ใช่ค่ะ
สองสาม ทุ่มนะครับนะครับ
ประเทศไทยค่ะ
นะครับก็ถือโอกาสทำบุญร่วมถวายให้กับเพื่อนคุณพ่อด้วยนะครับเสร็จแล้วก็คุณพี่ก็จะมาช่วยให้คุณลุงเขาตีตาประทับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะไปเผานะฮะนะครับเพื่ออุทิศนะครับนะฮะ นะครับก็ให้แล้วก็จะมีให้อุทิศให้นะครับว่าให้กับใครบ้างอะไรนะครับ
อันนี้นะคะ
นะฮะ
จะอ่านตัวสีม่วงนะคะเพราะอันนี้เป็นญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักนะคะ
ครับ
ตัวตัวสีม่วงเลยนะคะ
ครับ
อันนี้จะสีแดงนี่จะเป็นของพ่อแม่อันนี้ก็จะเป็นญาติพี่น้องและคนที่เรารู้จัก
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
แต่เราอ่านตัวสีม่วงนะคะ
อ่านตัวสีม่วงนะฮะให้กับคนรู้จักนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็สีแดงนะครับถ้าท่านเจ้ากรรมนายเวรก็สีเขียวนะครับก็ร่วมทำบุญนะครับนะครับพอดีวันนี้ก็ถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่มาร่วมทำบุญนะครับถวาย เตี๊ยบให้กับเพื่อนคุณพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้นะครับก็มาร่วมบุญกันนะครับเสร็จแล้วก็มาสแตมป์เนี่ยนะฮะนะครับก็จะมีเนี่ยนะฮะตามตามวิธีที่บอกด้านหลังนะฮะก็จะมีนะฮะจะมีผ้าเช็ดหน้ามีพัดไว้ใส่มือนะครับมีหูปิดไว้บนหน้าอกด้วยนะครับแล้วก็จะมีซองเตี๊ยบกับเตี๊ยบ บุญนะฮะไว้เผานะฮะนะฮะเตี๊ยบบุญก็ที่ตะกี้เราได้เขียนชื่อเขียนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อุทิศให้นะครับกับท่านผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
เชิญค่ะ
ครับเหมือนแต่สักครู่นะฮะเราก็จะมาอุทิศให้นะครับ นะครับมากราบขอพร ต่อด้านหน้านะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้พี่เขาช่วยเผาให้นะครับก็จะมีธูปหนึ่งหนึ่งดอกด้วยนะครับจุดนะครับแล้วก็อุทิศนะฮะคุณพ่อนะฮะอุทิศให้กับเพื่อนคุณพ่อที่เสียชีวิตไปนะครับแล้วก็มีมีมี อ่านี่นะฮะพัดนะครับมี อ่าเตี๊ยบบุญนะฮะแล้วก็มี ผ้า นะฮะผ้าเช็ดหน้ามีมีแล้วก็มีหูต่างๆนะครับเพื่อขออุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะอุทิศให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะครับญาติพี่น้องก็ได้นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะครับสามารถที่จะซื้อให้ได้นะครับแล้วก็ในแต่ละปีก็นำมาประทับตาก็ได้นะครับสามปีแรกหรืออะไรต่างๆแล้วถ้ามาทุกครั้งก็มาประทับตาได้ตลอดเลยนะครับที่ วิหารคลังล่างแห่งนี้นะครับที่วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับเสร็จแล้วอย่าลืมเดินทางขึ้นไปกราบสักการะและกราบขอพรรอยพระพุทธบาทนะครับกราบขอพรท่านเจ้าพ่อพระการด้วยนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับภายในวิหารคลังล่างแห่งนี้นะครับ นะครับ พอดีเพื่อนคุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้นะครับก็ นะฮะก็พอดีวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับก็เลยขออนุญาตนะครับร่วมทำบุญนะครับ ส่งพาสปอร์ตไปให้กับเพื่อนคุณพ่อนะครับเหมือนกับช่วยนำทางนะครับให้เพื่อนคุณพ่อไปสู่แดนสุขาวดีนะครับ
อ่าน้องเลยค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่เขาช่วยเผาให้นะครับนะครับเพื่อส่งเตี๊ยบไปให้กับเพื่อนคุณพ่อนะครับบนสวงสวรรค์นะครับ
ไม่ไหลคือไม่ไหล
ครับขอขอใบนู้นหน่อยครับวะ ขอดูหน่อยครับ
อันนี้อันนี้อุทิศอันนี้ญาติพี่พ่อญาติพี่น้องอันนี้อันนี้เพื่อนอันนี้เจ้ากรรมนายเวรอันนี้ของญาติพี่น้องอันแดง
ครับ เรานะฮะเราสามารถที่จะอ่า สำหรับอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ท่องสีแดงนะครับถ้าอุทิศให้แก่ญาติและผู้ที่เคยรู้จักดังกล่าวก็ให้ท่องตามสีน้ำเงินนะครับแล้วถ้าอุทิศให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรก็ให้อุทิศให้ท่องตามสีเขียวนะครับนะครับเสร็จแล้วก็เผาที่เตาเผานะครับนะครับร่วมทำบุญนะครับส่งพาสปอร์ตไปให้เพื่อนคุณพ่อนะฮะที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้นะครับนะครับก็วันนี้ได้เดินทางมากับสักการะและกับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ วิหารทางล่างแห่งนี้นะครับก็มากราบขอพรขออนุญาตส่งเตี๊ยบไปให้เพื่อนคุณพ่อที่เสียชีวิตไปนะครับขอเชิญเพื่อนๆทุกๆท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอให้เพื่อนคุณพ่อไปสู่แดนสุขาวดีด้วยนะครับ นะครับวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ กราบขอบคุณมากครับนะครับ นะฮะอย่าลืมนะฮะก็สามารถที่จะ มีอยู่สามแบบนะครับก็อุทิศให้คุณพ่อคุณแม่นะครับอุทิศให้แก่ญาตินะครับแล้วก็ผู้ที่เคยรู้จักนะครับอุทิศให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรนะครับนะครับ นะฮะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับก็ขอ ให้ เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับเพื่อ เสริมสิริมงคลนะครับ นะครับมากราบขอพรร่วมกันนะครับ นะฮะ นะครับเราก็สามารถนะฮะจะมีพิธีบอกนะครับตัวอย่างเตี๊ยบนะฮะสำหรับการอุทิศให้นะครับก็จะมีนะครับ นะครับเราสามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับนะฮะ ก็จะมีวิธีเขียนนะครับเอหังนะฮะเราก็ข้าพเจ้าชื่อนี้นำชื่อตัวเรานะฮะอุทิศให้นะครับข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้านะครับชื่อผู้ที่เราจะอุทิศให้นะฮะท่านเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเพื่อนคุณพ่อหรืออะไรต่างๆนะครับลงวันที่ปัจจุบันนะครับลงเดือนปัจจุบันนะครับลงพศปัจจุบันนะครับลง ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ ขึ้นแรมเท่าไหร่นะครับนะฮะเดือนอะไรนะครับปีนักษัตริย์อะไรนะครับเวลาตกฟากนะครับ นะครับณที่ไหนนะครับ ตำบลอำเภอนะครับจังหวัดนะครับนะครับขอรับเอาพระพุทธเจ้าผู้ปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกนับถือนะครับขอพระสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้รับเอาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง
แต่งงาน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีผ้าเช็ดหน้านะครับมีพัดนะครับมีซองเตี๊ยบนะครับอุทิศให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรนะครับ
ก็เลยมาดูแม่แม่
นะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับ
อยู่ที่นี่เหรอ อยู่จากนี้ไปสิบสองกิโลค่ะขี่มอเตอร์ไซค์
นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ
ไม่ใช่
ยังรู้สึกว่าทำไม่ยังไม่เข้าใจว่าต้องทำแบบไหนบ้างยังไงบ้างก็มาเรียนปรึกษาทางคุณพี่ได้นะครับนะครับพี่ๆภายในวิหารคลังล่างนะครับท่านใจดีมากๆนะครับท่านก็จะให้ความกรุณาช่วยแนะนำในสิ่งต่างๆนะครับนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าสามารถที่จะร่วมเดินทางมาทำบุญเช่าเตี๊ยบได้นะครับไปนะฮะเก็บไว้นะครับอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับเพื่อเหมือนกับเป็นพาสปอร์ตนำทางนะครับนะครับเพื่ออุทิศให้กับผู้ที่สิ้นบุญแล้วนะครับหรือว่าถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราก็สามารถที่จะเช่าเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ได้นะครับถ้าเรายังไม่ได้ลงชื่อลงอะไรเราสามารถที่จะมอบให้นะฮะเพื่อร่วมทำบุญกันนะครับ
แฟนหนูก็อยู่
นะครับมากราบเรียนปรึกษาคุณพี่ได้นะครับใจดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มาเรียนปรึกษาพี่ๆภายในวิหารคลังล่างได้นะครับอย่าลืมนะครับก่อนกลับคุณพี่แนะนำว่าให้เติมน้ำมันตะเกียงด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะครับนะครับเราสามารถมาร่วมทำบุญได้นะครับและที่สำคัญนะครับนะครับถวายผ้านะครับห่มผ้านะครับท่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมีคุณลุงช่วยไปห่มผ้าให้นะครับแล้วก็เขียนชื่อเราไปแปะไว้ที่ฝ่ามือท่านนะคะนะครับชุดหนึ่งสามร้อยหกสิบบาทนะครับมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะครับภายในวิหารคลังล่างแห่งนี้นะครับมากราบขอความรู้จากพี่ๆภายในวิหารคลังล่างแห่งนี้นะครับมากราบขอพรพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะครับบรรยากาศภายในนะครับมาเสี่ยงเซียมซีได้นะครับนะครับสมัยก่อนคุณตาคุณปู่นะฮะแล้วก็ คุณปู่คนที่สองคือน้องคุณปู่นะครับก็ได้มีโอกาสมาช่วยงานที่วัดพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับในช่วงหลายสิบปีแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะก็ ท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์นวมนะครับนะฮะหลวงปู่นะครับท่านก็จะให้คุณปู่นะครับแล้วก็ คุณปู่คนที่สองนะครับหรือว่าเราหยีเจกนะครับขึ้นมาช่วยงานในช่วงตรุษจีนหรืออะไรต่างๆนะครับที่ วัดพระพุทธบาทนะครับหรือว่าหลุยอิมยีแห่งนี้นะครับในช่วงไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไปนะครับนะครับผมก็กราบขอเป็นสะพานบุญนะครับกราบเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับร่วมเดินทางมากราบสักการะและกราบขอพรนะครับและอย่าลืมนะครับอย่าลืม ซื้อเตี๊ยบให้กับ คนที่เรารักคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องท่านเจ้ากรรมนายเวรเราสามารถอุทิศให้ได้นะครับแล้วก็ทำตามตะกี้ขั้นตอนนะครับก็คือสามารถที่จะเผาส่ง ไปให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรคุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษนะเครือญาติต่างๆได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆได้นะครับนะครับตอนนี้ผมขอจบการไลฟ์ก่อนนะครับและอีกสักครู่หนึ่งจะเดินทางขึ้นไปกราบสักการะและกราบขอพรรอยพระพุทธบาทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับกราบขอให้ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับกราบสาธุสาธุสาธุนะครับ
มีโอกาสได้รับทราบเกี่ยวกับตำนานเตี๊ยบนะครับหรือว่าพาสปอร์ตสู่สวรรค์นะครับในช่วงตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับก็ได้รับความรู้จากคุณปู่คุณย่านะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับช่วยเล่าให้ฟังนะครับถึงว่าเอ่อถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วนะครับเราก็ในในในระหว่างที่เราบรรจุศพนะฮะทางพี่ๆเขาก็จะช่วยเราก็อาจจะมีเราก็มีกระบอกเตี๊ยบเนี่ยนะฮะที่กระบอกสีชมพูฝาสีเหลืองนะครับในนั้นก็จะมีคล้ายๆผ้ายันนะครับมีผ้าเช็ดหน้ามีพัดนะครับที่ผูกไปด้วยนะครับในมือเรานะครับแล้วก็เพื่อเหมือนกับเป็นพาสปอร์ตนำทางเราไปสู่แดนสุขาวดีพุทธเกษตรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าตอนนี้นะครับความรู้ใหม่ที่ผมได้รับเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเราสามารถที่จะอุทิศให้กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับท่านเจ้ากรรมนายเวรได้ด้วยนะครับหรือว่าปกติแล้วสมัยก่อนเราจะซื้อเป็นเตี๊ยบไว้ใช่ไหมครับกระบอกสีชมพูมีฝาสีเหลืองใช่ไหมครับเราก็เอาไว้แจกครับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าสมัยก่อนจะมีตำนานที่บอกนะครับก็ต้องเป็นลูกสาวซื้อให้กับคุณแม่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องซื้อในปีมะโรงด้วยนะครับแต่ตอนนี้สามารถซื้อได้ทุกวันนะครับถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปที่ วิหารคลังล่างหรือหลุยมยีนะครับที่วัดพระพุทธบาทนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อมาเก็บไว้ได้นะครับและถ้าเกิดเราอยู่กรุงเทพเราเสียชีวิตใช่ไหมครับทางพี่ๆที่มาช่วยบรรจุศพเราเขาจะทราบนะฮะเราก็บอกเรามีเตี๊ยบด้วยนะครับเขาก็จะเอามาจัดการให้เรานะครับนะฮะหรือว่าถ้าเรา จะอุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วท่านเจ้ากรรมนายเวรนะฮะเราก็ไปที่วิหารคลังล่างได้นะครับก็เรียนปรึกษาทางพี่ๆที่วิหารคลังล่างนะครับเสร็จแล้วเราก็เขียนชื่อนะครับเขียนรายละเอียดต่างๆนะครับท่องตามรายละเอียดที่จะมีตัวอย่างนะครับว่าสำหรับ เตี๊ยบสำหรับเผาเพื่ออุทิศให้กับท่านผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะฮะสิ้นบุญแล้วนะครับแล้วก็ตัวอย่างการเขียนเตี๊ยบนะฮะที่เราซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เราเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะช่วยเผาให้นะครับแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับก็ให้จุดธูปหนึ่งดอกใช่ไหมครับดังนั้นก็จะมีเป็นกระดาษเป็นใบที่ท่านถ่ายซีร็อกซ์ไว้นะครับเคลือบพลาสติกไว้นะครับว่าเราสำหรับอุทิศให้แก่คุณพ่อคุณแม่ให้กล่าวดังนี้ตั้งนะโมสามจบอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตะโลข้าพเจ้านะครับชื่อนามสกุลนะครับขออุทิศเตี๊ยบหรือพาสปอร์ตสู่สวรรค์ให้แก่ขอให้ท่านไปสู่แดนสวง อย่างราบรื่นนะครับนะฮะแล้วก็จะมี สำหรับอุทิศให้แก่ญาติและผู้ที่เคยรู้จักให้กล่าวอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับ อุทิศให้แก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรให้กล่าวอีกแบบนึงอย่างเงี้ยนะครับในในกระดาษก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเผาพี่ๆก็จะช่วยเผาให้ที่ด้านข้างๆนะครับแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับและกราบขอพรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆองค์ที่วัดพระพุทธบาทนะครับแล้วก็จากวิหารครั้งแรกก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปนะครับกราบสักการะและกราบขอพรรอยพระพุทธบาทนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกๆพระองค์นะฮะที่ วัดพระพุทธบาทนะครับก็ถ้ามีโอกาสในช่วงตรุษจีนนะครับก็จะมีโอกาสได้เดินทางในช่วงหลายปีก่อนก็จะพาคุณพ่อคุณแม่คุณน้านานะครับหรือว่าคุณปู่คุณย่า เดินทางไปกราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่สระบุรีนะฮะที่วัดพระพุทธบาทด้วยนะครับแล้วก็ไปกราบขอพรท่านแปะอ้วงไต่เสียหุกโจ้ด้วยนะครับที่ บ่อพานบุญนะครับที่นะฮะอยู่ไม่ไกลกันนะครับมี ท่านเจ้าพ่อเขาตกด้วยนะครับก็คือเราก็เดินทาง ไปกราบสักการะและกราบขอพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ สระบุรีนะฮะแล้วก็ทานอาหารเจนะครับแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับแล้วก็ ในช่วงตรุษจีนนะครับก็จะมีการพาคุณพ่อคุณแม่ไปกราบสักการะและกราบขอพรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เลยเห็นว่าตำนานตรงนี้นะครับเลยขออนุญาตนำเรียนเสนอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งถึงเตี๊ยบนะฮะแต่ว่าผมเคยไลฟ์สดไปแล้วเมื่อวันที่วันศุกร์ที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับและเคยพูดในรายการในวันเสาร์ด้วยนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแต่ว่าในพูดในรายการนี้จะพูดนิดหน่อยนะครับแต่ในรายละเอียดในการไลฟ์สดก็สิบกว่านาทีนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ เพื่อความ ชัวร์เลยนะครับก็อาจจะต้องไปเรียนปรึกษาท่านพี่ๆที่ทางวิหารคลังล่างอีกทีหนึ่งนะครับที่หลุยอิมยีนะครับนะครับก็สมัยก่อนผมจะมีหน้าที่นะฮะทุกๆปีเวลาจะเดินทางไปที่ สระบุรีไปไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับไปที่วัดพระพุทธบาทนะครับผมก็จะต้องเตือนคุณแม่ว่าอย่าลืมเอาเตี๊ยบไปด้วยนะฮะเพราะคุณแม่ก็จะเป็นกังวลเรื่องเตี๊ยบนะฮะแล้วทุกปีท่านก็อยากจะให้เราช่วยนำไปแล้วไปสแตมป์ประทับตานะฮะ ทุกๆปีเลยนะครับผมก็จะถ้ามีโอกาสแล้วผมจะไม่ลืมนะมีปีหนึ่งลืมไปก็เหมือนก็ต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะแต่ว่าถ้าไม่ลืมเราจะต้องเตรียมไปด้วยนะครับก็ติดไปด้วยนะครับแล้วก็พอกราบสักการะและกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลุยมยีนะฮะวิหารคลังล่างเสร็จแล้วก็จะเดินทางมาถ้าเราเข้าประตูจะอยู่ซ้ายมือนะฮะจะมีพี่ๆช่วยสแตมป์ให้นะครับเราก็ไปกราบขอให้ท่านช่วยสแตมป์ให้ท่านก็จะแกะกล่องพลาสติกออกมาแล้วที่มีฝาสีเหลืองใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็จะอ่าจะในนั้นก็จะมีพัดมีมีผ้าผ้าเช็ดหน้ามีอะไรต่างๆท่านก็จะมาสแตมป์ตึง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 ให้เสร็จแล้วเราก็เก็บกลับบ้านอีกทีหนึ่งนะฮะก็มาเก็บไว้แล้วพอปีต่อไปก็นำไปอีกนะครับแต่ว่าถ้าเราจะสแตมป์ทีเดียวก็ได้นะครับหรือว่าจะสแตมป์สามปีก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ทางท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าตอนนี้ถ้าเราเดินทางไปที่วิหารคลังล่างแล้วเราจะจะอุทิศให้กับบรรพบุรุษเราอ่าเพื่อนๆญาติพี่น้องเราหรือท่านเจ้ากรรมนายเวรเราก็สามารถทำได้นะครับก็เหมือนกับอ่าบางทีเรารู้สึกไม่สบายใจเรารู้สึกเป็นกังวลเรารู้สึกกลัวว่าเออเราชงไหมหรืออะไรต่างๆเราอยากจะอุทิศส่วนบุญกุศลให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรเราก็อาจจะใช้ในการอ่าส่งเตี๊ยบหรือว่าเตี๊ยบในตำนานหรือว่าพาสปอร์ตสู่สวรรค์ไปให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายกับเพื่อนตุ้มคุณณรดานะครับพักสักครู่ครับ